สวดผิดสวดถูกอย่างเงี้ย ดีไม่ดี จะมีใครที่มาขอส่วนบุญเกื้อแล้วก็คุณจะซวย
ไหนใครอยู่ไหนฮะ ปากเหม็น
อ๋อ อันนี้แล้วกันครับคุณ นี่ คู่ขวัญลักยม แกะสลักมาจากไม้จันนะครับ พันปีด้วยผมจะบอกให้และลากมาจากพม่าเลยบูชาง่ายมากเลย เอาธูปมา9 ดอกเทียนมา9 ดอก เช้าให้ข้าวเย็นให้น้ำโอ้ยและคุณอาราธนานะเสียงสูงๆหน่อย ลักยมเอ้ยช่วยพ่อด้วยอันนี้
ไม่ ขอบคุณมาก
ไปกันดีกว่าค่ะ
ขอตัวนะครับ
นี่ เราจะไม่กลับด้วยกันจริงๆหรอ
เป็นไงบ้างคะ
ยางหน้าขวาแบนนะครับ ตา เราบนรถแหละไม่ต้องลงมาหรอก
เรามีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีสิครับผมเพิ่งกลับมาขับเอง
โทรไปไหนคะ
จะโทรตามรถลากนะครับ แต่ว่า ไม่มีสัญญาณเลย โทรศัพท์ตามมีสัญญาณไหมครับ
แบตหมดตั้งแต่ที่วัดแล้วอะ
อ๋อ เหมือนฝนจะตกนะครับเนี่ย
หรือไม่ ก็เหมือนมีอะไรเขย่ายอดไม้
อะไรจะสูงขนาดนั้นครับ ไม่เอานะตา อากาศร้อนลอยขึ้นสูง อากาศเย็นลอยเข้ามาแทนที่ ก็เกิดเป็นลมพัดผ่านช่องไม้มันก็แค่นั้นเอง
ค่ะพ่อนักวิทยาศาสตร์
ตาเรารอดแล้วครับมีรถมา
ค่ะ
จอดด้วยครับจอดด้วยครับ
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยครับ รถยางแบนนะครับจอดด้วยครับเอ้ยคุณครับ จอดด้วยครับเอ้ยคุณครับคุณจอด อะไรกันเนี่ย นั่นมันน้าออนของตานี่
พาใครมาเต็มรถเลย
ไม่ต้องมาตลกเลยตา ต่อให้พาใครมาเต็มรถเนี่ยก็ควรจะจอดดูหน่อยไหม
คนเต็มรถเลยค่ะ
ตา ผมว่าตาเจอผีหลอกแล้วแหละ
สมน้ำหน้า ปล่อยทิ้งไว้ให้ผีหลอกซะให้เข็ด
BugAboo อินเตอร์